เพราะว่าวันนี้ผมมามุ่งสู่หนึ่งร้อยตาสำหรับเกมโหมดจะ สำหรับเกม Free Fire โหมดจัดอันดับแล้วก็ เอ่อเป็นเป็นเป็นรู้สึกว่า ตาเนี่ยขอนับเป็นตาที่หนึ่งแล้วกันคนเดียวด้วย คือตอนเนี้ยมันดึกมากแล้วนะครับผมควรนอนตั้งแต่ขออัดคลิปสักคลิปเดียวแล้วกันไม่รู้เป็นจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าเนี้ยไม่ติดแน่นอนครับ ตอนนี้เราก็ เข้าเกมกันครับ ผมขอเล่นเป็น สำหรับตัวละคร เอ่อโอเค ไม่พูด เป็นตัวละคร เอ่อ ใช่ เคลลี่ ร่างปลุกพลังด้วยนะครับเพราะว่า เดี๋ยวเพลงติดลิขสิทธิ์ แม่ง ปิดเสียงไว้ก่อน <laughs> แล้วแม่งติดลิขสิทธิ์ชิบหายแน่นอน เอาละครับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
สองมุมเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์ โดดนิดนึง ขอฟาร์มของ เอ่อนอกวงแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมชอบมานอกวงมากเลย เนี่ยตรงนี้มีคนนะ ปืนผมที่ไหนก็ไม่รู้ <laughs> แล้วแล้วครับแม่ ครับทุกคนตอนนี้ ไปฟาร์มของกัน ดีกว่าอู้ปืนอะไรวะเนี่ย ครับแม่ แป๊บหนึ่งนะครับทุกคน
พอก่อนพอก่อนเดี๋ยวตามันร่วง
จะอัดคลิปจะอัดคลิปแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ทุกคนครับตอนนี้ แม่บอกให้ผม หยุดได้แล้วนะครับ ถ้าผมไม่หยุด เฮ้ย ไปไหนจ๊ะ <laughs> ว่าเขาจะเป็นบอทนะครับตัวนี้ โอ้ เอ เค อยากได้ซะด้วยสิ โอ้โหดูเหมือนว่าตอนนี้จะมีคน ตอนนี้ผมก็ได้ถือปืน ชนิดสไนไว้นะครับรอลิงเขาดูเหมือนว่าเขาจะ อยู่แถวๆนี้แหละ แล้วผมก็เห็นเขาแล้วนะครับ เขาจะวิ่งไปที่รถ และผมก็เห็นนะครับ ผมเห็นบอทตัวหนึ่งเดินล่อนจ้อนอยู่ และดูเหมือนว่าตรงนี้จะมีคนเยอะด้วย และดูเหมือนว่าจะมีคนสู้กันอยู่ ผมก็เลยไม่เข้าไปซะจะดีกว่าครับ ผมก็เลยมาฟาร์มนอกวงเหมือนเดิม ซึ่ง skill ที่ผมมาที่ผมเอามาเนี่ยมันเป็น skill โอไรออนนะ ตอนนี้ผมก็ได้มาฟาร์มของแถวแถวนี่แหละครับ แล้วผมก็ได้เจอคน แล้วผมก็ยิงร่วงไป ร่วง ร่วงหรือเพื่อน <laughs> ผมเขาจะไม่ยอมร่วงด้วยนะ ผมก็เลยต้องงัดชนิดสไนออกมา แล้วก็ยิงเขาร่วงไปครับ และดูเหมือนว่ากระสุนผมจะเหลือน้อยด้วย ผมก็เลยมาโดของเขานะครับ จากนั้นผมก็รู้สึกว่าเหมือนจะมี เหมือนจะมีของที่เราต้องไปเก็บนะครับ อ๋อแล้วผมก็จำได้ด้วย แล้วก็ดูเหมือนว่าตรงหน้าของเราจะมีคนด้วยนะครับดูเหมือนว่าจะไม่ใช่คนนะครับ ดูเหมือนว่าจะเป็นบอท ผมก็เลยต้องโทษนะเพื่อน <laughs> แล้วผมก็มาฟาร์ม แล้วผมก็มาฟาร์มที่กล่องหนึ่งจนผมเจอคนครับ ผมก็เลย
Quadra kill.
โอ้เรานี่มันเก่งจริง ผมก็เลยยิงเขาไปนะครับ จนเขานั้นร่วง จนตอนนี้ ผมก็ได้คิวไปสี่คิวแล้วล่ะครับ แต่ดูเหมือนว่า แต่ดูเหมือนว่าคนเนี่ย คนในแบบนี้ดูเหมือนว่าเขาจะเหลือกันประมาณ ยี่สิบเก้า คนแล้วล่ะครับ ซึ่งผมก็จัดการไปรัวๆ และผมก็ได้คิวมาสี่คิวแล้วล่ะครับ ผมว่าผมต้องกินเห็ดเพื่อได้เพิ่มเลเวล และผมก็ skill ไครอสมาด้วยนะครับ เพราะว่า เพราะว่าตอนที่ skill โอไรออนเนี่ยมันต้องใช้ สามร้อย ใช่ไหม ซึ่งเวลา อี พี มันเต็มแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นการเปิด skill แปลงร่าง ซึ่งเวลา ซึ่งเวลาเราใช้ skill โอไรออน เราต้องเอา เราต้องเอาตัว skill ของ ไครอสไปด้วยนะครับ ว่า เราจะได้ อี พี เพิ่มตลอดเวลานั่นเอง อย่างในตอนนี้อ่ะ อย่างในตอนนี้นะครับ ตัวของ skill ไครอสก็ได้เริ่มทำงานแล้ว และมันก็ทำงานตลอดด้วย ไม่อยู่พักผ่อนเลยนะนายเนี่ย <laughs> แต่ตอนนี้ skill โอไรออนของผมก็เปิดแล้วล่ะครับดูเหมือนว่ามันจะมีโดรนอยู่ แต่ไม่มีคนเลยล่ะครับ เฮ้ย ฟาร์มของตรงนี้ได้เหรอ และดูเหมือนว่าผมจะเจอคน อยู่ข้างหลังผมนะครับ ผมก็เลยส่องดู แต่ปรากฏว่าไม่มีเลยนะครับ แต่ผมก็ลืมดูว่า ว่าสไนของผมเนี่ย มันเหลือ เก้านัดนะครับ ผมก็เลย reload ไปเลย แต่ตอนนี้ผมก็เจอคาตานะนะครับ แต่ดูเหมือนว่ายังไม่ถูกใจผม และผมก็ขี้เกียจเปลี่ยนด้วย <laughs> เหมือนว่าเราจะเจอ เจอบอทอีกแล้วนะครับ วิ่งสุดกำลังเลยเพื่อน <laughs> เลือดผมเนี่ยแทบไม่ลดเลยนะครับ เพราะว่า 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 ศัตรูที่เจอเนี่ยเป็นบอททั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าวงจะวงจะใกล้บีบมาแล้วด้วย ผมก็เลยต้องใช้มอเตอร์ไซค์นี่ในการ ขับหนีนะครับ แต่ผมก็เห็นว่ามอเตอร์ไซค์มันจอดทิ้งไว้ตั้งนานแล้วด้วยนะครับ ผมก็เลยขับขับสับขับได้สบายๆ แล้วก็ขับมาฟาร์มของที่นี่แหละครับ ดูเหมือนว่าที่นี่จะไม่ค่อยมีคนสักเท่าไหร่เลย ก็เลยฟาร์มของ ไปแบบรัวๆครับ ตอนนี้เราได้ กระเป๋าเลเวลสุดมาแล้ว และดูว่าตรงนี้จะมีกล่องสุดผมก็เลยเก็บยาไปครับ ผมชอบยา หัวใจจะวาย <laughs> มัวแต่พูด มีคนไม่เห็นเลย ครับ เฮ้ยทุกคน เฮ้ยทุกคน โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย <laughs> ป้างทีเดียวนะครับแต่ดูเหมือนว่าเลือดเขายังไม่ลดเลยเขาน่าจะพันเลือดนะครับ อ้าว ขึ้นมาเป็นน้ำเลยนะครับ อ่ะบวกสามห้า โอเคครับ เดี๋ยวรับของและเรา ก็จะพักกันนะครับคลิปนี้ สั้นนิดนึงนะ หมดจะอันดับสั้นขนาดนั้น มาฟาร์มของอยู่นะครับ มาอันดับสี่แล้ว ชีวิตสี่อันดับตอนนี้ผมอยู่ลำดับที่สี่นะครับโอเคครับบ๊ายบาย